สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียนะครับ สินค้าขายดีบน eBay นะครับ เอ่อ กลับมาอีกแล้ว แต่วันนี้มีความแตกต่างนิดนึงนะครับ ก็คือ คือสมัยก่อนเนี่ย eBay เนี่ยนะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปหาพวกแบบ top top sale เลยนะครับ top sale แล้วก็เออ มีอยู่วันหนึ่งเมื่อ สามสี่ วันก่อน แล้วก็คิดได้ เออ เฮ้ย ไอ้คนพวกขายดีบน eBay เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดูหน้า top sale top top นี่ก็ขายหนังสือนะ แต่เขาขายเยอะมากนะครับ จนไล่จนมาคนเนี้ย เป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ในอเมริกาเลยนะครับ เขาขายเกี่ยวกับอะไหล่ยนต์ แล้วเราก็มาคิด เออ เฮ้ย ไอ้คนที่เรารู้จักคนที่มาเรียนกับเราขายอะไหล่ยนต์เยอะนะ ใช่ไหม แต่อะไหล่ยนต์ถามว่าเยอะไหม มัน มันหลากหลายมากๆนะครับ เราก็เลยว่าจะเป็นแบบซีรีส์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาหาชิ้นไหนของคนนี้ที่เป็น top seller ไม่ใช่ top seller เลย top product เลยที่แบบขายดีนะครับ แล้วก็มาเช็คตลาดกันนะครับ ก็เป็นที่มาของคลิปนี้แล้วก็ โหอะไรมันเยอะมากอะจริงๆนะ เพราะรถยนต์มันหลาย หลายยี่ห้อหลายรุ่น แต่ว่าคิดว่ามันทดแทนกันได้ แล้วก็เออถ้าเกิดในตลาดมันขายได้ มันไม่ได้ร้านเดียวที่มันขายอะไรได้ถูกไหมมันหลายร้านนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะเข้าซีรีส์นะครับ อะไหล่ยนต์กันนะ ก็ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์สอง keyword เลยด้วยนะครับ อ่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon แล้วก็เรามีคอร์สเรียนแบบจับมือทำนะครับเพื่อนๆ เจาะลึกเลยอย่างเงี้ย อย่างอยากจะวิเคราะห์อะไรอะไรเงี้ย เราสามารถเข้าไปเจาะลึกได้ มันไม่ได้ห้ามว่าเราห้ามขายนะครับ แล้วตลาดคนหาเนี่ยมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ได้ว่าอะไรแบบไหนขายดี แล้วก็เจาะเข้าไปในนั้นได้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจคนไหนนะฮะ พูดผิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเรียน eBay Amazon กับ oatonline ไปดูโปรได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com เรียนควบก็ได้นะ เรียนควบนี้ ไม่ต้องซื้อเครื่องมือด้วยแถมเครื่องมือให้ด้วยนะครับ หากสนใจไปดูได้เลยนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับ มีสองตัวใช่ไหม ตัวซ้ายเนี่ยนะครับ ตัวซ้ายจะเป็นเข้ามาคุยกับเราทาง ไลน์ Official Account หรือ ไลน์ แอด เดิมนะครับ ส่วนตัวขวาจะเป็นกลุ่มนะฮะ เป็นกลุ่มรับข่าวสาร eBay ข่าวสาร Amazon เป็นคลิปวิดีโอต่างๆของ oatonline ก็สามารถสแกนได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ทั้งติดตาม ไลน์ แอด แล้วก็เข้ากลุ่มนะครับ อ่ะ มานะครับ อะไหล่ตัวแรกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นไฟหน้า แต่นั่นแหละมันต้องเจาะลึกนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์เจาะลึกเรื่อง keyword เข้าไปนะครับ อ้ายผมปิด ไปปิดไอ้นี่ละโฟลเดอร์นะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ เข้ามาต่อนะครับ เอาเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับจาก seller อันดับ top top ของ eBay เนี่ยนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยเขาขายได้ถึง สี่พันเก้าร้อย ชิ้นมาแล้วนะครับอ่าราคา สามพันสองร้อย เอ้ยคุ้มค่าส่งอยู่นะครับ แล้วก็ดูหน่อยฮะ ขายดีจริงไม่จริงนะครับ ยี่สิบแปด แปด แปด ห้า ห้า สี่เฮ้ย ก็ออกเรื่อยๆอยู่นะ เออ นี่หนึ่งทำไมถึงสนใจอะไรช่วงนี้นะครับ ผมก็ทำธุรกิจใหม่นะครับ ก็ได้เอ่อนำเข้านะครับ จากโรงงานจีนโดยตรงนะครับ แล้วก็อะไหล่แต่จะเป็นอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะแต่อันนี้อะไหล่รถยนต์ ในราคาที่ถูกกว่าตลาดเลยนะครับ บอกเลยว่าคุณไปซื้อที่วรจักรเนี่ยของเราถูกกว่าถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียก็ต้องซ่อม ยังไงก็ต้องซื้อครับ อ่ะแต่ดูแล้วตัวนี้ขายดีครับ ขายออกเรื่อยๆเลยนะครับ ขายมาแล้วถึง สี่พันเก้าร้อย โซ อ่า แล้วก็อย่างหนึ่งครับ keyword นี้เป็น keyword แบบยาวด้วยนะ long tail keyword นะครับ เฮ้ย มีคนหาอยู่นะฮะ อ่า เราก็ไปศึกษาต่อ เอา keyword ยาวก่อน keyword ยาวเนี่ยคนหาหลักประมาณ เจ็ดพัน คน หกพัน คน จะอยู่ประมาณนี้ใน สี่ ปีที่ผ่านมา แต่นี่คือ keyword แบบเจาะลึกเลยนะว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ แต่ผมจะไปดู keyword ของมันแบบ เออ เอา keyword long long tail ออกไปนะครับ เอาแบบเฉพาะตัวไฟหน้าเลยนะฮะ ตัวไฟหน้าเนี่ยมีคนหาถึงหนึ่งล้านสี่แสนคนนะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกา ถือว่าเป็นตลาดธุรกิจที่ใหญ่ แต่นั่นแหละไฟหน้าเนี่ยมันมีรถหลายยี่ห้อ หลายรุ่นมันต้องเจาะลึกนะครับ พอเจาะลึกลงไปลูกค้าหลักพันผมมันไม่น้อยเลยครับ และเรายังมีอีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เราทำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ใครแบบเออรู้จักร้านอะไหล่ยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ อยู่แล้วด้วยอะครับ ก็สามารถที่จะจับเสือมือเปล่าได้เลยนะครับ เฮ้ย ผมว่าโอเคเลยนะ ตัวนี้นะครับ อืม อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ ขอเฉลยสินค้านะครับ แต่ระหว่างที่เพื่อนๆจะขอเฉลยก็ขอพูดเหมือนเดิมนะครับ ขายสินค้าตัวเดียวบน eBay ไม่รวยครับ คุณดูอย่างพี่สอนครับ แกทำนะฮะ แกลงตั้งใจลงสินค้าภายใน สาม เดือน แกลงจนได้ สองร้อย ชิ้นนะครับ แต่ยอดขายเนี่ยจะเป็นยอดขาย สอง เดือน อ่ะ ผมตีไป หนึ่ง เดือนก็ประมาณ แสนสอง แต่กำไรแกตกประมาณ ในเดือนล่าสุดก็จะประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นี่แกเพิ่งเริ่มเพียง สาม เดือนเท่านั้นนะครับ สาม เดือนเท่านั้นนะฮะ แกมีกำไรเน็ตออกมาแล้ว สองหมื่นเจ็ดพัน คนเราบางทีต้องเรียนปริญญาตรี สี่ ปีนะครับ เรียนจบมาเงินเดือน หมื่นห้าพัน ถามว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน อีกกี่เดือนครับ ยังไม่นับรวมเรียน แต่เนี้ยขายออนไลน์ครับ ขาย eBay ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตั้งใจครับ วิเคราะห์หาสินค้า วิเคราะห์ keyword นะครับ แล้วก็ทยอยลงวันละชิ้น สอง ชิ้น สาม ชิ้น อย่างพี่สอนเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ สาม เดือนได้ สองร้อยสิบ ชิ้น แต่ถ้าคนมือใหม่จะสัก สี่ เดือน ห้า เดือน แต่ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าคุณจับถูกต้องเนี่ยกำไรแน่นอนนะครับ อ่ะ ชิ้นนี้นะครับ ขอเฉลยได้ที่โค้ด ดี สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เอส หนึ่ง นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ในซีรีส์นี้แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะหาอะไหล่ชิ้นต่อไปนะครับ ที่ดูแล้วว่า top top ที่แบบขายดูแล้วออกเรื่อยๆนะครับ เผื่อใครหลายคนเนี่ยไปเจอ เฮ้ย รุ่นนี้เรารู้ เออ ก็จับเสือมือเปล่าได้เลยนะครับ ผม อ่ะ oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ รายละเอียดดูหน้าเว็บไซต์ หรือถ้าเกิดคุณสนใจ แต่ขี้เกียจดู คิว อาร์ Code ตัวซ้ายนะครับ สแกนมาได้เลย เข้ามาคุยกับเราทาง ไลน์ at Line Official Account ได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับ แค่เพื่อนๆ Subscribe ช่อง YouTube และกดกระดิ่งนะครับ อันนี้ก็คลิกหน้าเว็บเพื่อนเพื่อนได้เหมือนกันนะครับ หรือจะพิมพ์ แอท โอ๊ตออนไลน์ ก็ได้นะครับ นะ แต่ว่ากำลังใจเราครับ แค่คุณกดกระดิ่ง แล้วก็ Subscribe YouTube แค่นั้นเองครับ แค่นี้เราก็ปลื้มแล้วครับ เวลาเห็นที่คน Subscribe โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ถ้าหากชอบคลิปเป็นกำลังใจให้เราก็ทั้ง Subscribe กดกระดิ่ง หรือจะให้ความคอมเมนต์อะไรต่างๆ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ